สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ แม่ซื้อ เรื่องราวของอิง เด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกส่งตัวมายังโรงเรียนดัดสันดานบนเกาะอันห่างไกล ด้วยความเป็นเด็กใหม่ทำให้อิงนั้นมักจะถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ แต่แล้วจู่ๆก็มีเหตุการณ์สยองขวัญเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น ซึ่งปริศนาทุกอย่างมันได้ชวนให้อิงตั้งคำถามครับว่า จริงๆ แล้วเธอเป็นแค่เหยื่อ หรือเธอเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดกันแน่ ภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อเป็นผลงาน original content เรื่องล่าสุดของ Prime Video ภายใต้การกำกับของคุณไพรัตน์คุ้มวัน เจ้าของผลงานเรื่องสยามสแควร์ และซีรีส์อย่าง ด็อกเตอร์ Climax ปุจฉาพาเสี่ยวครับ โดยเป็นการหยิบเอาความเชื่อพื้นบ้านที่อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานอย่างแม่ซื้อ หรือวิญญาณที่คอยปกปักรักษาเด็กแรกเกิด ให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเขา หยิบมาเป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนไอเดียทั้งหมดของเรื่องราวครับผมไม่แน่ใจนักนะครับว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะเคยได้ยินตำนานของแม่ซื้อหรือเปล่า แต่คนเจน วาย อย่างผมเติบโตขึ้นมาพร้อมกับเรื่องเล่าดังกล่าวโดยตรงเลยนะครับ โดยเฉพาะกับการชมเด็กแรกเกิดด้วยคำว่าน่าเกลียดน่าชัง แทนที่จะใช้คำว่าน่ารัก เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ภูตผีปีศาจนั้นมาจับตัวเด็กๆไปครับโดยภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อได้หยิบเอาตำนานเหล่านี้มาตีความใหม่ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น และก็สามารถสอดแทรกประเด็นเชิงสังคมลงไปในเรื่องราวได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ ในแง่ของความสยองขวัญ ภาพยนตร์สามารถสอบผ่านได้โดยไร้ข้อกังขาครับ ความโดดเด่นที่จับต้องได้ก็คือ การสร้างบรรยากาศอันเงียบงันและก็อ้างว้าง ผ่านการเนรมิตสถานที่สำคัญของเรื่อง อย่างโรงเรียนดัดสันดานพินิจคุณ ให้มีรากฐานมาจากการเป็นเรือนจำเก่าตั้งอยู่บนเกาะร้างอันห่างไกล และมีฉากหลังอยู่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นยุคสมัยที่เทคโนโลยีเนี่ยยังไม่ได้ก้าวล้ำนำสมัยมากนักนะครับ ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการสร้างความวังเวงให้กับเรื่องราว เมื่อทุกคนที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ไม่สามารถสื่อสารกับผู้คนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ได้ และการจะเดินทางออกจากเกาะก็จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาลครับจึงกล่าวได้นะครับว่าโรงเรียนดัดสันดานแห่งนี้มันไม่ได้ต่างอะไรกับคุกที่ไม่สามารถหลบหนีได้เลยครับ บรรยากาศของเรือนจำที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนั้น มันดูเป็นส่วนผสมที่แปลกตาและก็น่าค้นหา แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทั้งโสโครก และก็ไม่ได้แสดงออกถึงการต้อนรับขับสู้กับผู้ที่อาศัยอยู่เลยแม้แต่น้อยครับ เมื่อบรรยากาศเหล่านั้นถูกนำมาผสมเข้ากับความสยองขวัญแบบ folk horror หรือการหยิบเอาความเชื่อพื้นถิ่นมาเป็นเครื่องมือในการสร้างความหวาดกลัว ซึ่งในที่นี้ก็คือการพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับตำนานของผีแม่ซื้อ ตั้งแต่การทำพิธีให้กับเด็กแรกเกิด ไปจนถึงการปรากฏตัวขึ้นแบบตัวเป็นๆของผีแม่ซื้อ โดยทุกกระบวนการนั้นมันสามารถสร้างความเสียวสันหลังให้กับผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โดยเฉพาะกับการใช้เสียงจำเพาะ เพื่อเป็นการสร้างสัญญาณเตือนให้กับทั้งผู้ชมและก็เหยื่อทุกคน กล่าวคือทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดังกล่าวเนี่ยความรู้สึกของผู้ชมก็ได้ถูกกระตุ้น และก็ถูกผลักให้นั่งตัวเกร็งจนหลังติดเบาะในทันทีครับ ขณะที่ชั้นเชิงในการปรากฏตัวของวิญญาณร้ายในเรื่อง มันถูกยึดโยงเข้ากับการใช้เทคนิคจัมป์สแกร์เป็นอาวุธสำคัญ แม้ผมจะพูดอยู่บ่อยครั้งนะครับว่า ตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยถูกจริตกับภาพยนตร์ที่ขายความโฉงฉางหรือความเอะอะมะเทิง แต่กับภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อ ไวยากรณ์ด้านภาพและการตัดต่อที่ตัวหนังเลือกใช้ มันมีความละเอียดละออ และก็สามารถเล่นสนุกกับสภาพแวดล้อมของตัวเองได้อย่างสนุกมือครับ โดยเฉพาะการสร้างเรื่องราวให้เกิดขึ้นในฤดูฝน ซึ่งเต็มไปด้วยองค์ประกอบในการกระตุกขวัญของผู้ชม เช่น การเล่นกับแสงและเงาในยามฟ้าแลบ หรือการใช้ลมเป็นเครื่องมือในการเปิดหรือปิดประตูเป็นต้นครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การปรับสมดุลและการจัดวางตำแหน่งของเสียงที่ดีเยี่ยม ซึ่งนับเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ผู้ชมนั้นมีอารมณ์ร่วม และก็คาดเดาไม่ได้ครับว่า ภัยคุกคามนั้นจะจู่โจมมาจากทิศทางไหนกันแน่ ในส่วนของเนื้อหา ตัวหนังเนี่ยมีการเก็บงำทั้งข้อมูลและก็ความลับเอาไว้จากตัวอย่างอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งภูมิหลังของตัวละครหลักอย่างอิง ปริศนาของผีแม่ซื้อ ความลับอันดำมืดของโรงเรียนดัดสันดาน รวมไปถึงประเด็นเชิงสังคมที่ซ่อนอยู่ในเรื่อง อันว่าด้วยวงจรของความรุนแรง ชนชั้นและระบอบการปกครอง ไปจนถึงการบังคับใช้อำนาจโดยมิชอบ ซึ่งหากพินิจพิเคราะห์อย่างละเอียด เราก็จะสามารถแทงค่าตัวละครต่างๆ เข้ากับบริบททางการเมืองของสังคมได้อย่างชัดเจนครับ อย่างไรก็ตาม แม้ว่ากระบวนการสร้างความสยองขวัญของเรื่อง มันจะสามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ชมได้สำเร็จนะครับ หากแต่กรอบและวิธีการเล่าเรื่องของภาพยนตร์นั้น กลับยังติดลม และก็ไม่สามารถพาเนื้อหาของภาพยนตร์ให้เดินไปข้างหน้าได้มากนัก กล่าวคือผู้ชมเนี่ยต้องพบเจอกับชุดเหตุการณ์เดิมซ้ำไปซ้ำมาบ่อยจนเกินไป และตัวหนังก็เลือกจะเก็บงำเหตุผลของตัวเองเอาไว้ เพื่อใช้เป็นไม้ตายในช่วงองก์สุดท้ายนะครับ แต่การคลายเบาะแสออกมาอย่างจำกัดจำเคีย มันได้กลายเป็นการสร้างกำแพง และก็ผลักให้ผู้ชมเนี่ยออกห่างจากตัวละครไปโดยไม่จำเป็นครับ ก่อนที่เนื้อหาของเรื่องนั้นจะมีความกระฉับกระเฉงมากขึ้น ในช่วงรอยต่อระหว่างปลายขององก์ที่สอง และการเดินหน้าเข้าสู่ช่วงองก์ที่สามครับ ซึ่งเป็นการปรับโหมดเข้าสู่การเป็นภาพยนตร์ล้างแค้นแบบเต็มตัว พร้อมทั้งมีจุดหักมุมที่สาแก่ใจและคุ้มค่าแก่การรอคอย แต่ถึงกระนั้น แม้ว่าตัวหนังจะมอบบทสรุปที่น่าพึงพอใจให้กับเรื่องได้ แต่ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่า ไคลแม็กซ์ของภาพยนตร์นั้นมีอาการอ่อนล้า และก็ไม่ได้พากราฟทางอารมณ์ของเรื่อง ให้มันพุ่งขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างมีนัยสำคัญมากนัก ในทางกลับกัน การไต่ระดับความบันเทิงของตัวหนัง มันกลับมีความประดักประเดิด และก็ไม่สามารถประคับประคองความเข้มข้น ให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะที่ควรได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือ การที่ตัวหนังเลือกจะพูดแก่นสารของตัวเองให้ชัดเจนมากที่สุดในช่วงวินาทีสุดท้าย ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า วิธีการที่ตัวหนังเลือกใช้ มันค่อนข้างจะโบราณและก็กำปั้นทุบดินอยู่เหมือนกันครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมกลับรู้สึกว่ามันให้อภัยได้ เพราะว่าสิ่งที่ตัวหนังสื่อสารออกมานั้น มันสามารถกำหนดกรอบความคิด และก็มอบแง่มุมในการตีความเนื้อหาโดยรวมของภาพยนตร์ได้อย่างแยบยลครับ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัวหนังเนี่ยไม่สามารถดันบาร์ทางอารมณ์ของตัวเองไปได้อย่างสุดทางก็คือการแสดงครับ นักแสดงนำอย่างใบปอ ธิติยา สามารถทำให้ผู้ชมเชื่อในการสวมบทเป็นตัวละครที่แปลกแยกและเป็นอื่นได้ก็จริงนะครับ แต่เมื่อถึงช่วงเวลาที่ตัวละครของเธอเนี่ยต้องแสดงอารมณ์ที่สุดขั้ว ไม่ว่าจะเป็นความหวาดกลัวจากการถูกรุมทำร้าย และความเครียดแค้นอาฆาตจากผลกระทบของความรุนแรง การแสดงของเธอเนี่ยไม่สามารถโน้มน้าวชักจูง หรือว่าพาตัวละครไปได้สุดทางตามที่บทภาพยนตร์เนี่ยเขียนเอาไว้ ขณะที่เพิร์ธ วีริณฐ์ศรา แม้ว่าจะไม่ได้ดูผิดแปลกหรือว่าบกพร่องอะไรมากมายนัก อีกทั้งยังสามารถเอาตัวรอดไปได้ เมื่อยามที่ต้องแสดงออกถึงความสิ้นไร้ไม้ตอก และความอกสั่นขวัญแขวนของตัวละครนะครับ แต่ในฐานะดาวร้ายของเรื่อง การแสดงของเธอเนี่ยยังขาดบารมี และก็พลังแห่งความน่าเกรงขามครับ จนไม่สามารถพาตัวละครนี้ไปสู่การเป็นวายร้ายที่มีมิติได้ เช่นเดียวกับจั๊มพ์ พิสิฐพล ที่ยังคงทำหน้าที่ได้ดีเสมอ เมื่อต้องรับบทเป็นหนุ่มน้อยใสซื่อที่มีจิตใจอันแสนบริสุทธิ์ แต่เขากลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงนะครับ ในการถ่ายทอดจุดเปลี่ยนทางอารมณ์ อันนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ไร้เหตุผลและขาดวิจารณญาณของตัวละคร แม้ว่าจะเป็นความผิดพลาดที่ส่งตรงมาจากบทหนังนะครับ แต่หากการแสดงของเขาเนี่ยสามารถแต่งเติมความน่าเชื่อถือได้มากกว่านี้ ช่องโหว่ของเรื่องราว มันก็น่าจะถูกเติมเต็มให้สมบูรณ์ได้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ครับ เมื่อกล่าวถึงบทภาพยนตร์แล้ว สิ่งที่กัดกร่อนและก็ลดทอนประสิทธิภาพของวัตถุดิบที่ดีก็คือ ความล้มเหลวในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสถานการณ์ครับ กล่าวคือตัวละครที่เป็นเหยื่อของวิญญาณร้ายทุกคน ล้วนถูกออกแบบมาให้มีฟังก์ชันเดียวกัน และก็พร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อจะพาตัวเองไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าสยดสยอง ทั้งการออกเดินเตร็ดเตร่ยามค่ำคืน มีพฤติกรรมสอดรู้สอดเห็นไม่เข้าท่า ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว แล้วก็ไม่รู้จักการเรียนรู้ ในการจะพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์คับขัน ในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้หมายถึงเพื่อนเด็กนักเรียนด้วยกันเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่แม้กระทั่งแม่ครูปริศนา ซึ่งเป็นถึงครูใหญ่ของโรงเรียนดัดสันดานแห่งนี้ ก็มีพฤติกรรมที่เบาปัญญาไม่ต่างกับนักเรียนเลยครับ แต่ถึงกระนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันนับเป็นปัจจัยสำคัญของหนังสยองขวัญที่ถูกออกแบบมาเพื่อจะให้เป็นเหยื่อของการถูกคุกคามอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าจะมีฟังก์ชันในการใช้งานที่ชัดเจน แต่การกระทำของพวกเขามันก็ปราศจากเหตุผลที่น่าเชื่อถืออยู่ดีครับ นอกจากนี้ตัวหนังเนี่ยยังไม่สามารถทำให้จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในเรื่องนั้นมีน้ำหนักมากพอ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของตัวละครนั้นมันเกิดขึ้นโดยฉับพลันจนเกินไปครับ และเมื่อการตัดสินใจของตัวละครนำพาไปสู่การกระทำบางประการที่มันแสนจะสุดโต่งแม้ว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีหากมองจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่มันกลับลดทอนไดนามิก รวมไปถึงความเอาจริงเอาจังของเรื่องลงอย่างน่าเสียดายครับ สุดท้ายนี้ผมรู้สึกโชคดีมากที่ได้รับชมแม่ซื้อในโรงภาพยนตร์นะครับ เนื่องจากมันสามารถมอบอรรถรสทางการรับชมที่ดีที่สุดให้กับผมได้ โดยภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อมีการ mix เสียงที่ยอดเยี่ยมและก็น่าชื่นชมมากๆนะครับ แม้ตัวผมเองเนี่ยจะไม่ได้รับชมในระบบ ไอแม็กซ์ ที่มันขึ้นชื่อลือชาในด้านระบบเสียงนะครับ แต่ตัวหนังยังคงสามารถแยกมิติ และก็จัดวางตำแหน่งของเสียงได้อย่างแม่นยำมากๆครับ จนบางฉากเนี่ยผู้ชมสามารถสัมผัสได้ถึงการกระซิบข้างๆหูของตัวละครได้อย่างใกล้ชิด ซึ่งในจุดนี้เนี่ยมันมีผลอย่างมากต่อความน่ากลัวของตัวหนังนะครับ นอกจากเรื่องของระบบเสียงแล้ว การได้รับชมแม่ซื้อ หรือภาพยนตร์สยองขวัญทุกเรื่องในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันยังเป็นการควบคุมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ทั้งความมืดของสถานที่รอบข้าง รวมไปถึงขนาดและก็คุณภาพของจอภาพยนตร์ที่ได้มาตรฐาน ทำให้ผู้ชมเนี่ยถูกบังคับให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ปรากฏตรงหน้า โดยที่ไม่มีสิ่งใดมาคอยขโมยสมาธิ เหมือนกับเวลานั่งชมอยู่ที่บ้านหรือว่าในโทรศัพท์มือถือครับ ขณะที่ในภาพรวมของภาพยนตร์ แม่ซื้อสามารถหยิบวงจรของความรุนแรง และการบังคับใช้อำนาจโดยมิชอบ มาผูกโยงเข้ากับตำนานพื้นบ้านในบริบทที่แตกต่างได้อย่างน่าสนใจครับ อีกทั้งยังสอบผ่านฉลุยในการสร้างความสยองขวัญ เต็มไปด้วยชั้นเชิงในการสร้างบรรยากาศ และก็ลูกล่อลูกชนในการทำให้ทุกฉากจัมป์สแกร์ของเรื่องนั้นมีความหมายครับ แม้มันจะไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบ และยังคงเห็นร่องรอยความผิดพลาดอยู่ในหลายจุด แต่ถึงกระนั้น แม่ซื้อมันก็เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่มีคุณภาพ และก็ชักชวนให้เราเนี่ยมองย้อนกลับมายังประเด็นที่ตัวหนังต้องการจะนำเสนอได้อย่างเจ็บแสบครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ หากใครยังไม่ได้รับชม สามารถข้ามไปก่อนได้นะครับ และประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อ ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความกลัวและความรุนแรงคือเครื่องมือชิ้นสำคัญของผู้มีอำนาจ แม้ว่าจะฉาบเคลือบด้วยการเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ แต่หากลองวิเคราะห์สิ่งที่ตัวหนังเป็นอย่างละเอียดถี่ถ้วน แม่ซื้อนับเป็นภาพยนตร์ที่สามารถหยิบยกมาตีความในบริบทเชิงการเมืองได้อย่างสนุกสนานทีเดียวนะครับ ไล่มาตั้งแต่โรงเรียนดัดสันดานพินิจกุล ซึ่งนับเป็นภาพจำลองของรัฐอำนาจนิยม อันเต็มไปด้วยกลไกในการปกครองด้วยความหวาดกลัว พร้อมกันนั้นยังมีการใช้ความรุนแรงในการรักษาความสงบเรียบร้อยอีกด้วย นอกจากนี้การที่ตัวหนังมีฉากหลังอยู่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า มันยังสอดรับกับความล้มเหลวของระบอบประชาธิปไตยได้อย่างแนบเนียน เนื่องจากในวันที่ หก ตุลาคมของปีนั้น มันได้เกิดการสังหารหมู่นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก่อนจะนำมาซึ่งการยึดอำนาจด้วยการรัฐประหารในเวลาต่อมาครับ ก่อนที่ตัวหนังจะได้พาผู้ชมไปสำรวจวัฏจักรของความรุนแรง ผ่านลำดับชั้นทางสังคมของเหล่าตัวละครครับโดยโฟกัสไปที่ตัวละครหลักอย่างอิงขวัญ เด็กสาวที่ถูกส่งตัวมายังโรงเรียนดัดสันดานพินิจคุณ สถานที่ซึ่งทุกคนนั้นต้องเคารพกฎเหล็กเพียงหนึ่งข้อ ซึ่งก็ได้แก่การปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดโดยไม่มีข้อแม้ อิงจึงได้พบเจอกับเอม หัวหน้าของเหล่านักเรียนหญิงทุกคน ซึ่งมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย และเป็นผู้ควบคุมกฎไม่ให้มีใครเดินออกนอกลู่นอกทางด้วยการวางอำนาจเพื่อควบคุมพฤติกรรม เอมจึงเริ่มกดขี่ข่มเหงอิง เพื่อให้เธอเนี่ยยอมอยู่ใต้อานัตโดยสมบูรณ์นะครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มลุกลามจนกลายเป็นเรื่องส่วนตัว จนทะยานเข้าสู่การใช้ความรุนแรงเพื่อความสะใจครับ ในช่วงเวลาดังกล่าว ตัวหนังได้แสดงให้เห็นถึงความน่ารังเกียจของการใช้อำนาจและความรุนแรงเกินกว่าเหตุ ซึ่งสามารถเปลี่ยนผู้บริสุทธิ์ให้กลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด หรือแม้กระทั่งแพ้รับบาปได้ ด้วยความกลัวและอิทธิพลของชนชั้นอำนาจ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยถูกบอกเล่าผ่านตัวละครอย่างพลอย ผู้ถูกเอมนั้นบังคับให้กลายเป็นลิ่วล้อและก็ไส้ศึก ในการหาข้อมูลเกี่ยวกับอิงขวัญ เพียงเพราะว่าเอมเนี่ยเห็นว่าทั้งคู่นั้นมีบ้านเกิดอยู่ทางภาคเหนือและก็พูดภาษาเดียวกันครับแม้ว่าจะถูกรังแกและลดทอนศักดิ์ศรีมากขนาดไหน แต่อิงก็ก้มหน้ายอมรับโดยไม่มีข้อแม้ และพยายามจะขอร้องเอมกับพรรคพวก ให้เธอเนี่ยได้อยู่อย่างสงบ เพราะเธออยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยปราศจากมลทินจากคดีติดตัวที่ตัวเองเคยก่อเอาไว้นั่นเองครับ แต่ความประนีประนอมของเธอก็ไม่เป็นผล และยิ่งเธอถอยห่างจากการต่อสู้มากเท่าไหร่ ความรุนแรงก็ยิ่งคืบคลานมาหาเธอมากขึ้นเท่านั้น ก่อนที่ตัวหนังจะได้เฉลยความลับอันดำมืดของเอมว่าแท้ที่จริงแล้ว เธอเป็นเพียงหุ่นเชิดและก็ตัวแทนของแม่ครูปริศนา ประมุขสูงสุดของโรงเรียนดัดสันดานแห่งนี้ ซึ่งเธอเชื่ออย่างแรงกล้านะครับว่า เด็กทุกคนจะต้องปฏิบัติตัวตามกรอบที่เธอวางเอาไว้ ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้รัฐจำลองแห่งนี้เนี่ยอยู่ได้โดยสงบสุขครับ โดยการจะได้มาซึ่งสันติในความเชื่อของเธอ มันคือการสร้างความหวาดกลัว เพื่อไม่ให้เด็กทุกคนนั้นกล้ามีปากมีเสียง และก็ก้มหน้ายอมรับชะตากรรมของตัวเองไปอย่างเงียบๆพร้อมกับเลือกใช้อิสรภาพมาเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับเอม เพื่อให้เธอเนี่ยรับหน้าที่มือขวา ผู้คอยดูแลความเรียบร้อยภายในโรงเรียนแห่งนี้ แต่เมื่อถึงคราวจำเป็น แม่ครูปริศนาเนี่ยก็พร้อมจะลงดาบและก็แสดงแสนยานุภาพของตัวเอง เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการใช้อำนาจและความรุนแรงที่เด็กทุกคนไม่อยากจะพบเจอครับ เมื่อมองจากมุมนี้ เอมจึงกลายเป็นภาพสะท้อนของการสืบทอดอำนาจโดยจำยอม และถูกบังคับให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบ ด้วยความกลัวของตัวเธอเองครับ ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปถึงสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ สิ่งที่ตัวละครอย่างเอมเป็นเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจากการที่เธอบังคับให้พลอยมาเป็นลูกสมุนข้างกายเลยแม้แต่น้อยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นการบอกกับผู้ชมอย่างชัดเจนนะครับว่า ในโลกที่ปกครองอย่างไม่เป็นธรรม ผู้มีอำนาจนั้นล้วนสร้างกฎหมายขึ้นมาเพื่อจะปกป้องตัวเองด้วยกันทั้งสิ้น พร้อมปล่อยให้ผู้ที่อยู่ใต้อำนาจนั้น ดิ้นรนแล้วก็เอาชีวิตรอดด้วยตัวเอง นอกจากนี้การกระทำของแม่ครูปริศนายังเป็นดั่งการยื่นอาวุธให้กับบุคคลที่เธอเนี่ยสามารถควบคุมได้ ซึ่งในที่นี้ก็คือเด็กสาวผู้ต้องการอิสรภาพอย่างเอมนั่นเองครับ ยิ่งเอมปกครองทุกคนด้วยการใช้อำนาจโดยมิชอบมากเท่าไหร่ ความโกรธแค้นของเหล่านักเรียนเนี่ยก็จะพุ่งเป้าไปที่เอมมากขึ้นเท่านั้น หากวันใดวันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น สิ่งที่แม่ครูปริศนาต้องทำก็คือ การมอบอำนาจของเธอให้กับหุ่นเชิดตัวใหม่ ให้เดินเข้าสู่สนามของการเป็นชนชั้นปกครองแทนเอม ซึ่งตัวหนังก็ได้ทำการบอกใบ้อยู่ไกลๆนะครับว่า คนที่รอตำแหน่งนั้นอยู่ก็คือมะปราง เพื่อนสนิทของเอมนั่นเองครับ ยิ่งความขัดแย้งปะทุขึ้นมากเท่าไหร่ ความโกรธก็จะยิ่งครอบงำเหตุผลมากขึ้นเท่านั้น จนท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีนักเรียนคนไหนเลยที่ตั้งคำถามต่อการใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรมของแม่ครูปริศนา แต่พวกเธอกลับรบราฆ่าฟันกันเองเพื่อจะให้ได้มาซึ่งชัยชนะ ซึ่งเมื่อมองจากมุมนี้ แม้จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อหุ่นเชิดของผู้มีอำนาจได้ แต่ระบอบการปกครองแบบอำนาจนิยม ก็ยังคงลอยตัว และไม่ได้ถูกสั่นคลอนหรือต้องพบเจอกับความท้าทายมากนักครับ อีกหนึ่งความจริงอันแสนดำมืดที่ตัวหนังได้เฉลยออกมาในช่วงท้าย ก็คือการที่ทางการเนี่ยได้มีการออกเอกสารอภัยโทษ ให้กับนักเรียนจำนวนหลายคนในโรงเรียนดัดสันดานแห่งนี้ แต่ก็เป็นแม่ครูปริศนาเองครับ ที่เลือกจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ และกักขังเด็กทุกคนเอาไว้ให้อยู่ภายใต้อำนาจของเธอร่วมกันครับ ซึ่งหากวิเคราะห์จากเนื้อหาใจความทั้งหมด เหตุผลที่แม่ครูปริศนาเลือกจะทำแบบนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะตัวเธอเองเนี่ยก็กลัวเหมือนกันครับว่า หากว่าเด็กทุกคนได้รับอิสรภาพอย่างเท่าเทียมกัน มันก็อาจจะทำให้พวกเขาค้นพบความโฉดชั่วของตัวเธอเอง และก็ย้อนกลับมาล้มล้างการปกครองในระบอบที่เธอสร้างขึ้นก็เป็นได้นะครับ เพราะไม่ว่าจะดีจะชั่ว แต่เด็กทุกคนก็มีสถานะเป็นประชาชนเหมือนกัน และเสียงของพวกเขาย่อมมีความหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมันเป็นเสียงตะโกนที่เกิดขึ้นจากความไม่เป็นธรรมของผู้มีอำนาจ และการตั้งคำถามต่อระบอบการปกครอง ที่อ้างว่าตัวเองนั้นเป็นประชาธิปไตย ซึ่งในมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ เพราะในปีพศปัจจุบันของโลกแห่งความเป็นจริง ประชาชนชาวไทยอย่างเราเนี่ยก็ยังคงทะเลาะกันอยู่บนเรื่องของหุ่นเชิด และยังคงตกอยู่ภายใต้ความกลัวต่อการใช้อำนาจของภาครัฐ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีแม่ซื้ออยู่หลายเท่าตัว ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ